ถ้าหากเราเชื่อโดยปราศจากปัญญา ก็เรียกว่างมงาย
ครับ
แม้นความเชื่อนั้นจะเป็นวิทยาศาสตร์คืออ้างเอาแต่ตำรา ก็เรียกว่างมงายในตำรา เพราะไม่สามารถที่จะปลดเปลื้องความทุกข์หรือแก้ไขความทุกข์ได้ ธรรมชาติพระพุทธเจ้าบอกแล้วว่า ปัญญา ธรรมชาติต่างๆ องค์ความรู้ต่างๆ สมุนไพรต่างๆ ธรรมชาติรังสรรค์ไว้ให้
ครับ
การเจ็บไข้ได้ป่วยสิ่งหนึ่งสิ่งใด ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเจอสมุนไพรตัวนั้นแล้วอยู่ไหม เราไม่ได้ไปเอายามาจากนอกโลกถูกไหม
ครับ
ทุกอย่างมันเป็นของที่ธรรมชาติอะรังสรรค์มาให้อยู่แล้ว เพียงแต่เราจะเจอกันไหมถ้าหากใครก็ตามมีบุญวาสนาร่วมกันกับอาจารย์
ครับ
ก็จะได้เจอ
ครับ
พออาจารย์แนะนำไปวาสนาที่มันสอดคล้องกันเนี่ยก็กลายเป็นผลิดอกออกผลเกิดเป็นความสำเร็จอย่างมหัศจรรย์ พระพุทธเจ้ายังสอนเรื่องนี้นะ ผู้ที่พระองค์ไม่สามารถจะโปรดได้ ก็คือผู้คนที่ไม่ได้มีวาสนาร่วมกับพระองค์ท่าน เปรียบง่ายๆเหมือนฝนจะตกหนักแค่ไหนก็แล้วแต่ แต่ถ้ามันไปตกอยู่บนกอหญ้าที่ไร้ราก มันก็ไม่เติบโตและเบ่งบาน